ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสม เหรียญกระสาบ ทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านเลยฮะ เข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ วันนี้ป.ปลาจะมาทำรายละเอียดชี้แจงแถลงไขกับเหรียญสิบบาท ที่กำลังได้รับความนิยมสูงสุด อยู่ในช่องของป.ปลาในขณะนี้ท่านผู้ชมนะเอาง่ายๆว่า <laughs> หาเข้ามานำเข้ามาเอามาแบ่งปันให้กับนักสะสมที่รอช่องป.ปลาอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างจะ หาไม่ทันกันเลยท่านผู้ชมนะ หากันไม่ทันเลย และอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมฮะ ก็ จะให้ เอฟ ซี บางท่านได้ดูนะที่เข้ามาถามป.ปลาสม่ำเสมอในไลน์ว่าเหรียญสิบบาทนั้นรับซื้อปีพศอะไรกันบ้างส่งรูปมาให้ดูหน่อย อ่ะก็คือป.ปลาไม่มีเวลาที่จะส่งรูปเนาะก็ดูคลิปนี้นะฮะเข้ามาดูในคลิปนะรู้ว่าอยากรู้ว่าป.ปลารับซื้อเหรียญสิบบาทปีพศอะไรเข้ามาดูในคลิปอ่ะอย่างคลิปเนี้ยป.ปลาทำให้ดูแล้วล่ะนะ ทำให้ดูแล้วล่ะ อยากรู้ช่องป.ปลารับซื้อเหรียญอะไรก็ติดตามช่อง YouTube นะเสียเวลาดูช่องป.ปลานิดนึงนะแล้วจะได้รู้สำหรับคนต้องการซื้อและขายเหรียญโดยเฉพาะเหรียญสิบบาทหมุนเวียนสองสี นะ ดูท่านผู้ชมฮะอ่ะปีแรกที่ดูกันเลยเนาะ ปีแรกที่ป.ปลาประกาศรับซื้อนะท่านผู้ชมฮะเราจะมีกันอยู่ประมาณสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกประมาณเจ็ดอันดับนะ ลูกค้าเดิมๆเนี่ยผู้ติดตามเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าเจ็ดอันดับนี่เดาออกเลยว่าปีพศอะไรกันบ้างแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ประโยชน์มากเลยให้ดูคลิปนี้นะฮะนะถ้าเข้าไปให้ป.ปลาอ่าไปถามป.ปลาในไลน์เนี่ยป.ปลาไม่มีเวลาที่จะส่งรูปเพราะป.ปลามีงานอื่นอีกค่อนข้างจะชัดเจนกว่าเนาะ อ่ะท่านผู้ชมฮะปีแรกที่ป.ปลารับซื้อเนี่ยก็จะเป็นเหรียญสิบบาท หมุนเวียนฮะปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ โอเคไหมฮะ เหรียญนี้ก็ รับซื้อในราคาเหรียญละสิบห้าบาทเนาะอ่ะสิบห้าบาท เดี๋ยวป้าปาวางอ่าหงายทางด้านก้อยขึ้นมาเลยนะ เอาไหนแล้วท่านผู้ชมกล้องเลยไปละอ่ะต่อมาท่านผู้ชมฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม อ่ะ เหรียญนี้ก็ราวๆสักยี่สิบบาทเช่นเดียวกันเนาะ อ่ะ ต่อมาท่านผู้ชมฮะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม ก็ราคาสิบห้าบาทเช่นเดียวกัน ประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นแล้วต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อ่ะ สามสิบสี่ฮะก็ราวๆเหรียญละยี่สิบถ้าสวยๆหน่อยก็น่าจะเอาตีซะอ่ะ อืมไม่มั่นใจยี่สิบบาทไหมท่านผู้ชมฮะ ปีสามสี่เนี่ย น่าจะอยู่ราวๆนั้นสิบห้าบาทยี่สิบบาทนะ แล้วต่อมาท่านผู้ชมฮะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยเหรียญเนี่ยจะสภาพสวยๆหน่อยดูได้หน่อยขอบไม่บิ่นไม่งอนะ ไม่มีรองรอยรอยฟันเลยเนี่ยอ่าเหรียญหนึ่งก็ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทนะปีสี่สองเนี่ย เนี่ยยี่สิบห้าบาทอ่ะถ้าสภาพสวยท่านผู้ชมฮะเนาะถ้าขอบบิ่นก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะราคาก็อาจจะไม่ถึงยี่สิบห้าบาทอยู่แล้วแหละ ต่อมาท่านผู้ชมฮะเหรียญเนี้ย เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อ่ะให้ดูฮะเหรียญที่ปาปาโชว์ค่อนข้างจะขอบสมบูรณ์เนาะก็เหรียญแบบนี้ราคาก็ก็จะจะดีท่านผู้ชมฮะ อย่างเหรียญเนี้ยใครที่มีฮะ เอาง่ายเลยเริ่มต้นกันที่เหรียญหนึ่งก็ตามสภาพก็แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่ก็ว่ากันไปอย่างนี้ก็อาจจะได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ คือปาปาไม่ไม่ไม่เกรงเรื่องราคาฮะทำไมปาปาถึงกล้าบอกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ย เพราะว่าถ้าสภาพอย่างเงี้ย นะปาปาก็ส่งนักสะสมได้ฮะเกินหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่แล้วไงปาปาก็ต้องเก็บเก็บรายละเอียดตรงนั้นมานะถึงมากล้าพูดใช่ไหมฮะเนาะอ่าประมาณนั้นถ้าสภาพแย่กว่านี้ มีรอยขีดรอยข่วนรอยฟันนะขอบบิ่นทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยอะไรเลยประมาณเนี่ยมันก็ราคาไงก็ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่แล้วนะประมาณนั้นนะฮะโอเค ต่อมาท่านผู้ชมฮะเหรียญเนี่ยปาปาไม่ค่อยได้ทำรายการเนาะเหรียญสิบบาท ปีสามหนึ่งท่านผู้ชมฮะเขาผลิตออกมาน้อยกว่าใครเพื่อนเลยเหรียญที่ติดอันดับหายากเจ็ดอันดับเนี่ย ปีสามหนึ่งเนี่ย ถ้าสภาพผ่านการใช้งานเนี่ยตอนนี้ปาปาว่า น่าจะ ผ่านการใช้งานแต่ก็ถ้าสภาพสวยท่านผู้ชมใช่ไหมนะไม่บิ่นไม่งอไม่มีรอยขีดรอยข่วนรอยฟันเนี่ย เหรียญหนึ่งก็จะอยู่กันที่เราๆเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะทีเดียวปะปาว่านะ นะ ถ้าขอบไม่บิ่นไม่งอไม่อะไรเลยเนี่ยนะแล้วก็ไม่มีรอยฟันไม่มีแผลเป็นอยู่กลางทั้งด้านหน้าด้านหลังเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ยังไงมันก็ถึง หนึ่งพัน อยู่แล้วเก้าร้อยยังไม่ได้นะเก้าร้อยพันหนึ่งนะ แต่ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแบบเนี้ยนะ ไม่ผ่านการใช้งานอย่างเนี้ย ยังไงก็ต้องโดนพันสี่พันห้าอยู่แล้วแหละ โอเคไหมไม่ต้องอยู่ในในในแพ็คในอะไรท่านผู้ชมฮะถ้าท่านเก็บรักษาดีอ่ะดูผิวท่านผู้ชมเนี่ยดูผิวนะฮะอ่ะน้ำลุงน้ำทองนี่จับอยู่เลยแล้วไม่มีร่องรอยขนแมวแล้วผิวกลางเหรียญนี่ก็จะละเอียดเลยแล้วขอบเขาก็โอเคเห็นไหมฮะเนี่ยอ่ะดึงไกลๆก่อนเนาะ ขอบเขาก็โอเคเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม ร่องรอยนี่มีน้อยมากแทบจะไม่มีเลยอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องโดนพันห้าอยู่แล้วแหละ นะปะปากล้าให้อยู่แล้วท่านผู้ชมฮะนะแต่ต้องเป็นสภาพนี้นะฮะ ถ้าเหรียญล้างมาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ดีนะเพราะปะปามีตัวอย่างตัวอย่างเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานไม่ผ่านการล้างอยู่แล้วนะ ก็เอาง่ายๆเลยปีสามหนึ่งเนี่ย สูงสุดเนี่ยตอนนี้พันห้าร้อยเลยใครที่มีก็ส่งมานะไม่จำเป็นต้อง อ่าเป็นเหรียญที่ท่านเก็บใส่ตลับไว้อย่างดีเนี่ยนะ หรือถ้าเป็นอยู่ในแพ็คปะปาก็รับซื้อในราคาเดียวกันนั่นแหละประมาณพันสี่พันห้าแต่ปะปาขอดูเหรียญนะฮะ ปะปาไม่อยากจะเน้นย้ำเรื่องแพ็คเพราะเหรียญแพ็คเนี่ย ปะปาไม่มั่นใจว่าเหรียญจะสวยขนาดนี้ไหมเอาง่ายๆเดี๋ยวท่านมีเหรียญสวยแบบเนี้ยอยู่นอกแพ็คก็ได้ท่านผู้ชมฮะ ปะปาให้พันห้าร้อยเลยแต่ถ้าเหรียญในแพ็คเนี่ยมีร่องรอยนะฮะปะปาก็อาจจะ ไม่ให้ด้วยนะ เพราะทุกวันนี้ก็มีการสับ อืมพูดยังไงดีนะท่านผู้ชมฮะสังเกตดูเหรียญในแพ็คก็จะไม่ค่อยสวยนะฮะนะก็อาจจะขายสูงเพราะราคาแพ็คเฉยๆแต่ถ้าเหรียญสวยจริงๆเนี่ย เจ้าของเหรียญเก็บดีๆแบบเนี้ยนะเนี่ยท่านผู้ชมดูเอา บางเหรียญอยู่นี่จะสวยกว่าในแพ็คด้วยซ้ำนะฉะนั้นปอปากล้ารับซื้อเลยว่าเหรียญนอกแพ็คถ้าสวยแบบเนี้ยปอปาให้ราคาสูงกว่าในแพ็คนะ ที่จริงเราไม่ได้นักสะสมที่รับต่อจากช่องของปอปาเนี่ยไม่ได้ดูแพ็คนะฮะ ไม่ได้ดูแพ็คเขาจะดูที่เนื้อของเหรียญ นะฉะนั้นใครที่มีเหรียญ สวยๆแบบนี้ก็ส่งมานะสำหรับปีสามหนึ่งอ่ะถ้าผ่านการใช้งานก็แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันดีกว่าเนาะจะบอกว่าพันนึงเลยก็มันก็จะเดี๋ยวก็จะเสียคำพูดถ้าเผื่อเหรียญของท่านไม่สวยพออ่ะจำกันได้ไหมฮะอ่ะเนาะสำหรับใครที่เข้าไปขอรายการเหรียญสิบบาทในไลน์นะฮะบอกส่งส่งรายมาให้หน่อยส่งรูปเหรียญมาให้หน่อยว่าปีเหรียญสิบบาทที่รับซื้อเจ็ดอันดับนั้นมีปีพศอะไรกันบ้าง ปอปาให้คำตอบตรงนี้เลยเนาะจะได้ดูหลายๆท่านเลยนะ จะได้ดูหลายๆท่านเสียเวลาเข้าไปดูช่องปอปานิดนึงนะฮะ เนาะเอาดูคลิปนี้เป็นหลักก่อนก็ได้อ่ะเป็นคลิปล่าสุดเนี่ยเหรียญสิบบาทเจ็ดอันดับเนี่ยเรารับซื้อแบบนี้นะฮะเอาเป็นหลักๆนี่รับซื้อแบบนี้ โอเคไหมฮะ ก็มีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รับซื้อสิบห้าบาท ห้าสิบสาม สิบห้าบาท ประมาณนี้นะฮะเอาหลักๆแล้วก็สี่สิบสาม สิบห้าบาทสามสิบสี่เนี่ยปะปาไม่มั่นใจว่าสิบห้าหรือถึงยี่สิบแล้วก็ไม่มั่นใจ ถ้าใครมีดีกว่าเนาะใครมีก็ส่งรูปเหรียญมาเหอะเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจัดการให้นะฮะ ปะปาจำรายการเนี่ยแทบจะไม่หมดบางครั้งท่านผู้ชมอะเพราะว่าก็หลายชนิดราคาเนาะอาจจะมีเบอร์เบอร์หลงหลงลืมๆกันบ้าง แล้วก็มาปีพศสองพันห้าร้อย อ่าพอสามสิบก็มาสี่สิบสองเนี่ยท่านผู้ชมนะเนี่ยอ่ะ สี่สิบสองนี่ก็ยี่สิบห้าบาทแล้วล่ะนะแต่ถ้าไม่สวยเลยขอบบินขอบงอเลยก็มันก็ไม่ถึงยี่สิบห้านะ โอเคนะฮะแล้วก็มาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แปดสิบ เก้าสิบจนไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นแหละถ้าสภาพเนี่ยดูเอาท่านผู้ชมฮะถ้าสภาพเนี่ย ปอปาให้ร้อยยี่สิบนะ แล้วก็มาปีสามหนึ่ง สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าสภาพนี้นะฮะ นะ อ่ะชัดเจนเนาะไม่มีร่องรอยเลยท่านผู้ชมดูให้ดีนะฮะ เขาสวยมากเลยนะ โอเคฮะเจ็ดอันดับปอปารับซื้อเหรียญที่ได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูงที่สุด อยู่ในปัจจุบันวันนี้นะในช่องของปอปาก็ใครที่มีนะใครที่มีเหรียญสิบบาท สองสีหมุนเวียนนะท่านผู้ชมนะก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้นะฮะเราขึ้นช่องทางการติดต่อขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอแล้วนะฮะ โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาพบเจอกันใหม่คลิปนี้ปอปามาประกาศจะว่ารับซื้อก็ใช่ฮะแต่เราก็จะมาประกาศบอกนักสะสมที่ต้องการหาเหรียญสิบขายนะว่ามีปีพศอะไรกันบ้างคลิปนี้ชัดเจนแล้วเนาะก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวคลิปหน้าปอปาก็จะนำเหรียญต่างๆนะมาบอกว่าแบบนี้ปอปารับซื้อนะแล้วก็สภาพนี้ไม่รับสภาพนี้รับเพราะว่าท่านผู้ชมฮะยิ่งนานวันช่องของปอปานั้น มีเปอร์เซ็นต์ของนักสะสมจริงๆที่เข้าเข้ามาแล้วจะอยากจะได้เหรียญที่สภาพสวยๆโดยไม่เกี่ยงงอนเรื่องราคา นะฉะนั้นช่องปอปาก็อาจจะขยับตัวตามอ่าเหมือนอะไรดีท่านผู้ชมฮะก็ต้องไปตามนักสะสมนั่นแหละนะว่านักสะสมอยากได้แบบไหนปอปาก็ต้องสรรหาแบบนั้นมาให้เท่าที่จะมีความสามารถ ก็สภาพเหรียญเนี่ยเก็บรักษาให้ดีปอปาจะย้ำเสมอนะฮะบางคนบางท่านส่งเหรียญมาเนี่ยเป็นชนิดราคาที่ช่องปอปารับซื้อแต่เหรียญของท่านนั้น ค่อนข้างจะอืมฮะท่านผู้ชมฮะเหรียญเหรียญเดียวฮะมีครบทุกสีนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีดำสีเหลืองฮะท่านผู้ชมฮะ ติดอยู่กับเหรียญของท่านค่อนข้างจะดีไม่ดีฮะแถมมาด้วยสนิมเกาะเกอะกังเนี่ย ทางช่องเราก็ไม่สามารถที่จะรับซื้อเหรียญของท่านได้นะฮะฉะนั้นใครที่มีเหรียญนะฮะ เก็บรักษาไว้ให้ดีนะเก็บรักษาให้ดี ราคาของเหรียญขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญแล้วก็ความนิยมในเวลานั้นๆถ้าหากเป็นเหรียญที่ติดอันดับก็จริงแต่เหรียญของท่าน ท่านผู้ชมฮะ มีสีดำสีแดงสีเขียวมีสนิมมีผุมีก่อนมีบินฮะครบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวของเหรียญเนี่ย ยังไงก็ขายยากดีไม่ดีนักสะสมเขาอ่านเสร็จแล้วก็ก็ไม่ตอบเราด้วย ในจุดจุดหนึ่งก็ให้พึง ให้พึงระวังตรงถ้ามีเหรียญแล้วก็เก็บรักษาไว้ให้ดีนะป้าป่าพยายามจะแนะนำค่อนข้างจะบ่อยนะ ก็ประมาณนี้เนาะป้าป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ